เส้นทางพระนิพพาน ตอนทุกข์ที่เกิดจากหนี้ ภิกษุทั้งหลาย ความยากจนเป็นทุกข์ของคน ผู้บริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติ ย่อมกู้หนี้ การกู้หนี้นั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติ กู้หนี้แล้วต้องใช้ดอกเบี้ย การต้องใช้ดอกเบี้ยนั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติ กู้หนี้แล้วต้องใช้ดอกเบี้ย ไม่อาจใช้ดอกเบี้ยตามเวลา เจ้าหนี้ก็ทวง การถูกทวงหนี้นั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติ ถูกทวงหนี้อยู่ ไม่อาจจะใช้ให้ เจ้าหนี้ย่อมติดตาม การถูกติดตาม นั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติ ถูกติดตามอยู่ ไม่อาจจะใช้ให้ เจ้าหนี้ย่อมจับกุม การถูกจับกุมนั้นเป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย ความยากจนก็ดี การกู้หนี้ก็ดี การต้องใช้ดอกเบี้ยก็ดี การถูกทวงหนี้ก็ดี การถูกติดตามก็ดี การถูกจับกุมก็ดี ทั้งหมดนี้เป็นทุกข์ของคนบริโภคกามในโลก ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ความไม่มีศรัทธา หิริโอตตัปปะ วิริยะปัญญา ในกุศลธรรมมีอยู่แก่ผู้ใด เรากล่าวบุคคลผู้นั้นว่า เป็นคนจนเข็ญใจไร้ทรัพย์สมบัติในอริยวินัย ภิกษุทั้งหลาย คนจนชนิดนั้น เมื่อไม่มีศรัทธา หิริโอตตัปปะ วิริยะปัญญา ในกุศลธรรม เขาย่อมประพฤติ กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เรากล่าวการประพฤติทุจริตของเขานี้ว่า เป็นการกู้หนี้เพื่อจะปกปิดกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริตของเขา เขาตั้งความปรารถนารามก ปรารถนาไม่ให้ใครรู้จักเขา ดำริไม่ให้ใครรู้จักเขา พูดจาไม่ให้ใครรู้จักเขา ขวนขวายทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครรู้จักเขา เรากล่าวการปกปิดความทุจริตอย่างนี้ของเขานี้ ว่าเป็นดอกเบี้ยที่เขาต้องใช้ เพื่อนพรหมจารี ผู้มีศีลเป็นที่รัก พากันกล่าวปรารภเขาอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุนี้ ทำอะไรอะไร ทุจริตอย่างนี้ มีปกติประพฤติกระทำอะไรอะไร ทุจริตอย่างนี้ เรากล่าว การถูกกล่าวอย่างนี้ว่า เป็นการทวงหนี้ เขาจะไปอยู่ป่าก็ตาม อยู่โคนไม้ก็ตาม อยู่เรือนว่างก็ตาม อกุศลวิตก อันลามกประกอบอยู่ด้วย ความร้อนใจ เกิดขึ้นกุ้มรุมจิตใจเขา เรากล่าวอาการอย่างนี้ว่า เป็นการถูกติดตามเพื่อทวงหนี้ ภิกษุทั้งหลาย คนจนชนิดนี้ ครั้นประพฤติกายวจี มโนทุจริตแล้ว ภายหลังแต่การตาย เพราะการแตกทำลายแห่งกาย ย่อมถูกจองจำอยู่ในนรก บ้างในกำเนิดเดรัจฉานบ้าง ภิกษุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นการจองจำอื่น แม้อย่างเดียว ที่ทารุณอย่างนี้ เจ็บปวดอย่างนี้ เป็นอันตรายอย่างนี้ ต่อการบรรลุโยคะเขม ธรรมะอันไม่มีธรรมอื่น ยิ่งกว่า เหมือนการถูกจองจำในนรก หรือในกำเนิดเดรัจฉานอย่างนี้ คาถาผนวกท้ายพระสูตร ความยากจนและการกู้หนี้ ท่านกล่าวว่า เป็นความทุกข์ในโลก คนจนกู้หนี้มาเลี้ยงชีวิต ย่อมเดือดร้อน เพราะเจ้าหนี้ติดตามบ้าง เพราะถูกจับกุมบ้าง การถูกจับกุมนั้น เป็นความทุกข์ของคนบูชาการ ได้กาม ถึงแม้ในอริยวินัยนี้ก็เหมือนกัน ผู้ใดไม่มีศรัทธา ไม่มีหิริ ไม่มีโอตัปปะ สั่งสมแต่บาปกรรม กระทำกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ปกปิดอยู่ด้วยการกระทำทางกาย ทางวาจา ทางจิต เพื่อไม่ให้ผู้ใดรู้จักเขา ผู้นั้นพอกพูนบาปกรรมอยู่เนืองนิด ในที่นั้นๆ คนชั่วทำบาปกรรม รู้สึกแต่กรรมชั่วของตน เสมือนคนยากจน กู้หนี้มาบริโภคอยู่ ย่อมเดือดร้อน ความตริตรึกที่เกิดจากวิปฏิสาร อันเป็นเครื่องทรมานใจ ย่อมติดตามเขา ทั้งในบ้าน และในป่า คนชั่วทำบาปกรรม รู้สึกแต่กรรมชั่วของตน ไปสู่กำเนิดเดรัจฉานบ้าง บางอย่าง หรือว่าถูกจองจำอยู่ในนรก การถูกจองจำนั้น เป็นทุกข์ชนิดที่ธีรชนไม่เคยประสบเลย